ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านกัมพล ปฐมอรรฆย์กุลกันหน่อยครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่า 45 นาทีกับทีมชาติไทยที่มีความหมายอย่างมากในชีวิตเลยครับอย่างไรก็ตามครับโดยในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครับนัดแรกที่ทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของมาโน่ โพลกิ้งได้ตัดสินใจให้โอกาสผู้เล่นหน้าใหม่หลายรายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านกัมพล ปฐมอรรฆย์กุลที่ได้โอกาสลงประเดิมสนามในนามทีมชาติไทยช่วยทัพช้างศึกเอาชนะทีมชาติเนปาลไป2-0 ซึ่งหลังจบเกมครับเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการได้รับโอกาสในครั้งดังกล่าวนะครับว่าดีใจครับที่ได้เล่นแมตช์แรกอย่างเป็นทางการผมก็มีความสุขครับที่ได้เล่นกับเพื่อนที่ทันกันมาตั้งแต่เด็กผมภูมิใจที่และรู้สึกยินดีที่ได้ลงสนามพร้อมทั้งทีมก็ได้รับชัยชนะอีกด้วยครับและแน่นอนครับว่าอาจจะเป็น 45 นาทีที่ไม่ค่อยได้รับบอลเท่าไหร่แต่ผมก็พยายามเล่นตาม character ของโค้ชและของทีมชาติไทยซึ่งยังมีอะไรให้ผมพัฒนาและเรียนรู้อีกแหละครับอย่างไรก็ตามครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่ให้การต้อนรับและเชียร์ทีมชาติไทยนะครับเรากลับมาเล่นในบ้านในรอบ3ปีก็ดีใจที่ทำให้แฟนบอลมีความสุขและวันที่ 27 นี้ครับก็ยังเหลืออีก1แมตช์ก็หวังว่าแฟนบอลมาให้กำลังใจเราเหมือนเดิมนะครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านทีมชาติไทยครับก็จะพบกับทีมชาติสุรินามซึ่งอันดับที่ 140 ในฟีฟ่าแรงกิ้งครับในวันที่ 27 มีนาคมนี้ครับเวลา 19 นาฬิกาตรงณสนาม BG Stadium นะครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมากันที่ฉลามชลชลบุรี เอฟซี กันหน่อยครับทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับก็เตรียมลงสนามแข่งขันเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติเนปาลในวันอาทิตย์นี้เลยครับที่สนามชลบุรีสเตเดียมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมลีก 4 นัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้เลยครับโดยสถานการณ์ในลีกล่าสุดของทางด้านฉลามชลครับแข่งไป 26 นัดชนะไป 11 เสมอไป 7 แพ้ไป 8 มี 40 คะแนนหลังอันดับ 5 ของตารางโดยตามหลังทรูแบงคอกยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 โควต้าเอเชีย 2023 รอบเพลย์ออฟอยู่ 3 แต้มและแบงคอกครับก็แข่งน้อยกว่า 1 นัดอีกด้วยเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านชลบุรี เอฟซี ครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชเตียสะสมพบประเสริฐเตรียมที่จะนำลูกทีมลงเตะแข่งกับทางด้านทีมชาติเนปาลที่ปัจจุบันอันดับ 167 ของโลกตามฟีฟ่าแรงกิ้งที่เพิ่งพ่ายกับทางด้านทีมชาติไทย 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาณสนามชลบุรีสเตเดียมเนี่ยนะครับในวันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นเกมต่อไปที่จะพบกับทางด้านชลบุรี FC เลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านชลบุรี FC ครับก็เตรียมที่จะพบกับทีมชาติเนปาลในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาเวลา 17 นาฬิกาครับณสนามชลบุรีสเตเดียมซึ่งแฟนบอลสามารถเข้าชมฟรีได้เลยเลยครับและทั้งนี้ครับส่วนในเกมลีกนัดต่อไปครับชลบุรี FC ก็จะเปิดรังพบกับ พีที ประจวบ FC ในวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามชลบุรีสเตเดียมเช่นเดียวกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันทางด้านเควินดีรมรัมย์กันหน่อยครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้เล่นร่วมกับทางด้านธีราทรเป็นครั้งแรกเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเควิน ดีรมรัมย์แบ็กซ้ายคนสำคัญจากการท่าเรือ FC ได้ออกมาเปิดเผยมีความสุขที่ได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งหลังออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ที่เปิดบ้านชนะเนปาลไป 2-0 เมื่อที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับดาวเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 24 ปีครับได้รับโอกาสจากทางด้านมาโน่ โพลกิ้งให้ลงเล่นครบ 90 นาทีก่อนชูฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทางฝั่งซ้ายกระทั่งช่วยช้างศึกเปิดบ้านอัดเนปาลไป 2-0 และยังเป็นการกลับมาลงสนามให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกในรอบ 5 ปีต่อจากเกมอุ่นเครื่องที่บุกแพ้อุซเบกิสถาน 2-0 เมื่อปี 2017 ในยุคของทางด้านรายวัชเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านเควิน ดีรมรัมย์ครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ยอมรับนะครับว่าผมมีความสุขจริงๆที่ได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติไทยอีกครั้งและเพื่อเปรียบเทียบระดับของผมกับกลุ่มนักเตะที่ดีที่สุดในประเทศและแน่นอนครับว่าผมดีใจที่เราชนะ 2-0 แต่ผมรู้ว่าตัวเองยังทำได้ดีกว่านี้ครับเราครองเกมได้ตั้งแต่เริ่มครับผมน่าจะยิงและทำให้ซิดได้ถ้าเกมนี้ผมมีโชคเลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเควิน ดีรมรัมย์ครับเคยสัมภาษณ์ไว้ว่าธีราทร บุญมาทันคือหนึ่งในนักฟุตบอลไทยครับที่เป็นไอดอลของเขากระทั่งล่าสุดครับก็มีโอกาสลงเล่นร่วมกับแบ็กซ้ายรุ่นพี่รายนี้เป็นครั้งแรกอีกด้วยเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์อีกเลยครับว่ามันง่ายเสมอในการเล่นในกับนักเตะที่ดีมันง่ายที่จะเข้าใจพวกเขาผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เล่นเคียงข้างนักเตะที่ดีที่สุดของทางด้านทีมชาติไทยผมอยากขอขอบคุณครับสำหรับการสนับสนุนหลังจากผ่านมานานในที่สุดแฟนบอลก็ได้รับอนุญาตให้กลับมาเข้ามาในสนามและมันทำให้เรามีแรงกระตุ้นมากขึ้นเลยครับและสุดท้ายนี้ครับผมหวังว่าเราจะเอาชนะได้ทั้ง2เกมและแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยมีนักเตะที่ดีแค่ไหนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับเราย้อนมาที่ทางด้านไทยลีกกันหน่อยครับกับทางด้าน พีที ประจวบ FC ครับกับทางด้านโค้ชอิสระ ศรีทะโรกุนซือของทางด้าน พีที ประจวบ FC ได้ออกมายอมรับเลยครับว่ายังตอบไม่ได้ว่าทีมต้องการอีกกี่แต้มถึงจะการันตีรอดตกชั้นย้ำเต็มที่ทุกนัดแน่นอนใน 5 นัดสุดท้ายของซีซั่นนี้เลยครับโดยผลงานในลีกล่าสุดของทางด้านต่อพิฆาตแข่งไป 25 นัดชนะไป 8 เสมอไป 6 แพ้ไป 11 มี 30 คะแนนหลังอันดับ 11 ของตารางซึ่งห่างจากทางด้านสุพรรณบุรี FC ทีมอันดับ 14 ในโซนตกชั้นอยู่เพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นแหละครับอย่างไรก็ตามครับกุนซือหนุ่มวัย 42 ปีดีกรีโค้ชโปรลาเซนครับก็ได้ออกมายอมรับเช่นกันเลยครับว่าตอนนี้เรามี 30 คะแนนอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่การันตีว่าจะรอดหรือไม่ เรายังบอกไม่ได้ว่าต้องการอีกกี่แต้มถึงจะรอดแต่ก็ขอเต็มที่ทุกนัดที่เหลืออย่างน้อยก็ต้องมีแต้มทุกเกมนะครับและโปรแกรม5นัดสุดท้ายครับเราต้องไปเยือนถึง4นัดถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้เราเล่นแบบไม่ประมาทและสามารถกระตุ้นลูกทีมได้ง่ายกว่านี้แหละครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้าน พีที ประจวบ FC ครับก็จะออกไปเยือน BG ปทุมยูไนเต็ดในศึกลิเวอร์ลีก 2021 นัดที่ 26 ในวันพุธที่ 6 เมษายนนี้ครับเวลา 18 นาฬิกาณสนาม BG Stadium นะครับ ในขณะประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านผู้เบิกสกอร์ให้กับทีมชาติไทย1-0 กันหน่อยครับอย่างทางด้านฟิลิป โรเลอร์ดาวเตะความเร็วสูงจากทัพช้างศึกยืนยันเลยครับว่าตนมีความสุขที่ยิงประตูได้และเป้าหมายของทีมในเกมต่อไปก็คือต้องเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติซูรินามให้ได้เลยครับโดยเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาครับเวลา 17 นาฬิกาที่ชลบุรีสเตเดียมทางด้านมาโน โพกิ้งหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้นำลูกทีมลงซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามกับทีมชาติซูรินามในการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นัดที่2นะครับซึ่งการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับทีมได้แบ่งนักเตะเป็น2ชุดคือกลุ่มผู้ที่ลงเล่น11ตัวจริงและกลุ่มที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองรวมถึงคนที่ไม่ได้ลงสนามโดยการฝึกซ้อมครับเน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายนักเตะพร้อมกับซ้อมรูปแบบการที่เล่นจะใช้รับมือกับทีมชาติซูรินามรวมเวลา1ชั่วโมงครึ่งนะครับและอย่างไรก็ตามครับก่อนการฝึกซ้อมประจำวันครับทางด้านฟิลิป โรเลอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเกมล่าสุดกับเนปาลถือเป็นเกมที่ดีเพราะเราไม่เสียประตูและครองเกมได้เหนือกว่าทีมชาติเนปาลตลอดทั้งเกมครับและมาทำประตูได้ในช่วงท้ายผมคิดว่ามันเป็นบททดสอบที่ดีผมมีความสุขครับที่ยิงประตูได้ครับผมพยายามเสมอเพื่อทำผลงานในสนามให้ออกมาดีที่สุดและเมื่อมีโอกาสผมทำได้แน่นอนผมก็มีความสุขแหละครับและอย่างไรก็ตามครับเป้าหมายของเราคือการชนะทั้ง2เกมเรามีเกมครับถือว่าเป็นอีกบททดสอบที่ดีพวกเขามีนักเตะที่มาจากยุโรปหลายรายและผมหวังว่าเราจะชนะได้ในเกมนี้แหละครับและอย่างไรก็ตามครับสุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกคนจะมาเชียร์พวกเราที่ BG Stadium ให้เต็มความจุตามที่มีครับหรือใครที่ไม่สะดวกก็ฝากติดตามทางทีวีและเราจะพยายามเอาชนะไปฝากทุกคนเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ